รถแฮชแบ็ก5 ประตูปี 2022 ไมล์ใช้งาน 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพน้องป้ายแดง ใครกำลังตามหารถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่ สภาพสวยนะคะแนะนำเลยคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกค่ะ เป็นรถแฮชแบ็ก5 ประตูกับแบรนด์ Toyota Yaris นั่นเองนะคะ 1.2 Sport ค่ะ ปี 2022 สีเทาดำสวยเดิมโรงงานฟังก์ชันออปชันมาเต็ม บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ รถน้องป้ายแดงเลยภายในไม่มีช้ำค่ะ มาจัดหนักจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นภายในตัวรถนะคะ หน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์เดิมโรงงาน 22,000 โลเท่านั้นค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,800 บาทเท่านั้นค่ะ ตลอดอายุสัญญาสนใจโทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรี วันนี้มีอัปเดตรถ 5 ประตูค่ะ กับ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2022 ไมล์ใช้งาน 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถน้องป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ ใครกำลังตามหารถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่ยังไม่ทราบว่าจะซื้อเป็นรถรุ่นอะไรไว้ใช้งาน วันนี้นุชแนะนำเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นรถแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ราคาตั้งขายคันนี้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ 439,000 ค่ะ ไมล์ใช้งาน 20,000 โล ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 ลูกค้าผ่อนฟรีดาวน์สบายๆ เดือนละเพียงแค่ 7,400 บาทเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลย รายได้ขอ 18,000 บาทค่ะ ออกคนเดียวจบนะคะ ออกคนเดียวฟรีดาวน์ได้รับรถกลับบ้านภายใน 1 ชั่วโมง ใครกำลังตามหารถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คุณภาพเกรด A นะ น้องนุชแนะนำเลยค่ะ คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยได้ปี 2022 สีเทาดำสวย บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมโรงงาน เดี๋ยวเรามารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้าง น่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดติดตามชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ ลูกค้ารับรองได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหน้าตัวรถค่ะ คันนี้กระจังด้านหน้าตัวรถเป็นสีโครเมียมนะคะสีดำนะคะแล้วก็สภาพตัวด้านหน้าเนี่ยไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนค่ะ มาพร้อมไฟหน้าเดิมโรงงานเลยสวยๆใสๆแบบนี้สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัด สีเทาดำนะคะสีเดิมโรงงานรอบคันค่ะ เป็นรถน้องป้ายแดงเลยลูกค้าจ๋าไมล์ใช้งานเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ปี 2022 นะคะสภาพพร้อมใช้งานมากค่ะ คันนี้เป็นรถแฮชแบ็ก5 ประตูด้วยนะคะใครกำลังตามหาอยู่นะ บอกเลยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ประหยัดจากหน้าป้ายประหยัดจากป้ายแดงไปถึงประมาณ 3-4 แสนเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้รถสภาพน้องป้ายแดงแบบนี้ไปใช้งานถือว่าคุ้มนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นสี two-tone ค่ะ ลูกค้าสภาพตัวแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ ขอบ 15 นะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวดอกยางคันนี้นะคะ ลูกค้าขาได้ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้น ดอกยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เดี๋ยวนุชเปลี่ยนเป็นปี 23 ให้ใหม่เลยใครซื้อกับนุชนะคะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม ฟรีประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือนและฟรีค่าดำเนินการนะคะใครซื้อกับนุชรับไปเลยนะคะมาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดตัวรถค่ะ กระจกด้านหน้ากระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านหน้าตัวรถได้ part เดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆ ฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมๆ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นุชการันตีความสวยและโครงสร้างเดิมมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองใหม่มาแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถน้องป้ายแดงเลยคันนี้สภาพสวยนะคะด้านข้างสีเดิมโรงงานค่ะลูกค้าสีเทาดำเรียบเนียนนะคะ ตัวในส่วนของรายละเอียดตัวประตูเนี่ยสีเรียบเนียนเลยนะคะ ไม่มีการทำสีมานะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวกระจกรอบคันนะคะ กระจกเดิมโรงงานนะคะ สวยๆ พร้อมสัญญาณติดตั้งกันขโมยมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้ และในส่วนของรายละเอียดตัวด้านในตัวรถค่ะ ฟังก์ชันออปชันเต็มนะคะ แล้วก็ได้เป็นโทนสีดำเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินสภาพเดิมโรงงานไม่มีช้ำไม่มีถลอก สมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้สภาพสวยนะหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้ระบบแอร์ออโต้กล้องถอยหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะลูกค้าขาหัวน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะแล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านข้างเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวคันนี้นะคะ โดยรวมแล้วนะลูกค้าสวยพร้อมใช้เลยนะคะเสาบีนะลูกค้าเห็นได้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงาน แผ่นเพจเดิมโรงงานอยู่สภาพสวยๆนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเสาบีเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ ภายในตัวรถก็สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะลูกค้า ได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่มีช้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีน้ำเงินสภาพสวยกว้างๆนั่งสะดวกสบายเลยนะคะคันนี้นี่นะคะ ภายในตัวรถกลิ่นหอมรถใหม่นะคะ ยังมีติดอยู่นะลูกค้าคันนี้นะคะไม่เพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้นเองนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ รอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดหัวน็อตเดิมโรงงานอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนประตูมาค่ะ สภาพสวยๆนี่สำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายค่ะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะไฟท้ายอยู่สภาพสมบูรณ์ได้ติดตั้งสเกิร์ตด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเท่ๆไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้กระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมโรงงานไฟท้ายเดิมโรงงานทั้งสองฝั่ง ที่ปัดน้ำฝนเดิมกระจกด้านหลังนะคะ เดิมโรงงานนี่ลูกค้าขาคันนี้สวยมากนุชแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะในส่วนของรายละเอียดนี้เลยนะคะ ตัวด้านหลังตัวรถรอยน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมนะคะ โช้คตรงนี้นะคะ ยังอยู่สภาพเดิมเช่นเดียวกัน กล้องถอยหลังมีมาให้ด้านในตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังมีมาให้ค่ะนี่ นะยางอุปกรณ์ปะยางมีมาให้เช่นเดียวกันค่ะลูกค้าที่เก็บของนะคะได้จุกๆเลยคันนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะคะชอบความประหยัดน้ำมันค่ะเป็นเครื่อง 1.2 นะคะคันนี้ประหยัดน้ำมันได้เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะคะขนข้าวของได้เยอะแน่นอนนะคะขับขี่ในเมืองเนี่ยถือว่าสะดวกสบายกันไปนะคะได้รถสภาพสวยแบบนี้ไปใช้งานราคาคันนี้ 439,000 ค่ะฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะคะมาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวหัวน็อตค่ะอยู่สภาพเดิมแบบนี้หัวน็อตเดิมๆโรงงานนะคะ4ประตูเนี่ยหัวน็อตเดิมแน่นอนนะคะแผงประตูด้านข้างอยู่สภาพเรียบเนียนเดิมโรงงานสวยๆนะคะเดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดกันต่อในส่วนของด้านหน้า ตัวรถนะคะว่าได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะนี่เลยนะคะเข้ามาเดี๋ยวหนูสตาร์ทเครื่องโชว์เลย สตาร์ทเครื่องนะคะเรือนไมล์นะคะเดิมโรงงานค่ะไมล์ 22,531 กิโลค่ะลูกค้าคันนี้สภาพไมล์เดิมโรงงานเลยนะคะเรือนไมล์อยู่สภาพสวยๆพวงมาลัย multifunction ค่ะลูกค้า ไม่มีถลอกไม่มีช้ำนี่เลยนะคะเดี๋ยวปิดเสียงนิดนึง นี่โลโก้นะคะโตโยต้าอยู่สภาพเดิมเลยนะคะที่ด้านข้างตัวรถนะคะที่เปิดปิดกระจกนะคะ auto central lock ที่ปรับกระจกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสภาพสวยเลยนะคะหน้าจอ touch screen นะคะสวยๆระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้หัวเกียร์เดิมโรงงานเลยนะคะเดี๋ยวหนูใส่ในส่วนของรายละเอียดตัว ด้านหลังให้เห็นก่อนนะคะนี่กล้องถอยหลังมีมาให้ชัดๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้ากล้องถอยหลังชัดเจนนะคะกว้างๆแบบนี้นะคะระบบรักษาความปลอดภัยมีมาให้นะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะที่บังแดดคันนี้ค่ะมีมาให้สภาพสวยไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะลูกค้าคันนี้ใครกำลังตามหาอยู่นะคะนุชแนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะนี่ รถมือเดียวค่ะมือแรกเป็นของโตโยต้านี่เลยนะคะนุชอาจจะให้ดูได้แค่นี้นะคะ นี่แล้วก็มือที่2จะเป็นของเพชรยนต์นะคะสำหรับลูกค้าซื้อไปก็จะเป็นมือที่3นั่นเองนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าไมล์เดิมแน่นอนค่ะ 22,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เบนซินเดิมโรงงานเลยนะคะ 1.2 สปอร์ตนะคะราคา 439,000 ตามสคบเลยค่ะลูกค้าค่ะใครสนใจคันนี้สอบถามมาด่วนเลยค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างอย่ารอช้านะคะได้รถที่คุ้มค่าไปใช้งานเลยนะคะสภาพน้องป้ายแดงนะคุ้มค่าคุ้มราคา 439,000 บาทเท่านั้นค่ะสีเทาดำสภาพสวยนะคะไม่มีช้ำไม่มีทำสีมาแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมโรงงานรอบคันสวยๆไฟหน้าตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งเลยนะคะใครสนใจคันนี้นะอย่าลืมติดต่อมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะหน้าห้องเครื่องคันบ้างคันนี้ว่าสภาพห้องเครื่องเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มากันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดตัวห้องเครื่องนะคะคันนี้เครื่องเดิมโรงงานเลยค่ะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีเป็นเครื่องประหยัดน้ำมันนะคะลูกค้าสภาพในส่วนของรายละเอียดนะคะหน้าห้องเครื่องเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมโรงงานแน่นอนนะใครที่กำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานที่คุ้มค่าคุ้มราคาและคัดเกรดมาแล้วแนะนำเลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์มีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 400 คันเพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยไว้วางใจในเรื่องของการโครงสร้างเดิมโรงงานแน่นอนนะคะวันนี้มารีวิวเห็นคันนี้เลยนะคะห้องเครื่องเดิมโรงงานรอบคันค่ะลูกค้าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนเครื่องเดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะคันนี้นะคะรอยเมคอาร์ครอยกลมๆสติกเกอร์ต่างๆมีให้เห็นแบบนี้เลยนะการันตีมาให้แล้วนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะกับ Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะปี 2022 ไมล์ใช้งาน 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะสีเทาดำสวยๆ 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยใครสนใจคันนี้โทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้ามาใหม่สวยๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ